สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินต้มเส้น แกงเส้นเมืองอุดรนะคะพี่ทุกคนจ๋า มื้อนี้นั่งอยู่หน้านี่แน่ เพราะว่ากล้องมันก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง มันชนฝาแล้วจ้ะ มันเถิบออกไปไม่ได้อีกแล้ว มันชนฝา เห็น มันอาจจะเห็นบ่อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด เส้นข่อยเปื่อยหมดแล้วมัน มา เดี๋ยวเรามาปรุงกันจ้า ชิมก่อน ความนัวได้แล้ว น้ำปลาได้แล้วค่ะ ใส่ชูรสจักหน่อยนึง น้ำตาลทรายนะคะ น้ำส้มสายชู มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเฟซบุ๊ก มื้อนี้ไลฟ์สดเฟซบุ๊กนำเด้อจ้ะเด้อ ทั้งพี่น้องยูทูบ เฟซบุ๊กละมื้อนี้ พริกไทยจ้ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ไฮ มาเรีย ทางนี้เหรอคะ จะ 2 ทุ่มแล้ว วันนี้กินดึก กระเทียมเจียวไม่มีก็เอา อันนี้ไม่ได้เจียวกระเทียม เอาพริกเจียวใส่แทนค่ะ พริกเจียวของคนจีน หอม ถั่วงอก เส้นก็ดูดเอาน้ำไปหมดแล้วพี่น้อง เฮ้ย แต่คีบมันก๋วยเตี๋ยวยังบ่ได้สิกะลาวเอามาคีบมันวุ้นเส้นพี่น้อง ขาดเปรี้ยวหน่อยนึง เทน้ำหมดหม้อเลย หมดหน้าตักจ้ะ เดี๋ยวกินเผื่อเด้อทุกคน กะปิตากระเทยน้อยแบกควย บ่มีเลือดใส่พี่น้อง แซ่บลูกสาวแซ่บ เดี๋ยวจะถืกด่าอีกละ <laughs> ยังเต็มปากอยู่อะ ยังเว้าอยู่ มันข่อยลืมใส่พริกป่น มันก็ต้องมีแนวลืมอยู่ดีแม่นบ่พี่น้อง อยู่หน้าโรงเรียน ถุงละบาท ปรุงดำๆ สิล่ะเส้น อันอยู่บ้านเพิ่นจะบ่ใส่ซีอิ๊วให้เด้ เพิ่นจะมีขวดซีอิ๊วต่างหากตั้งใส่ ตั้งไว้ให้เฮาปรุงดำๆ ใส่พริกไทยหลายๆ ใส่น้ำตาลหลายๆ กัดถุงดูด <laughs> ไฮมาเรีย สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ มีพี่น้องขอมาดอกว่าก็เลยกิน จริงๆ ก็นึกอยากแต่โดนแล้วล่ะ นึกอยากอยู่ ปรุงหวานๆ เปรี้ยวๆ ดำๆ แต่สมัยเด็กน้อยเนาะ กัดก้นดูดกัน แบ่งกันดูด ถุงเดียวดูดอยู่สี่คนพุ่น สวัสดีพี่ส้ม ถ้าว่าหมากฝรั่งตานกแก้วก็หักแบ่งเคิ่งกัน ขาดแต่เลือดพี่น้อง เลือดก้อน รสชาติได้แบบบ้านนอก อยู่บ้านเฮาเลย <coughs> บัดดีฟ้าจ้า หิวบ่จ้า เดี๋ยวกินเผื่อเด้อ ผู้ใดหิว ขอบคุณกอฟฟี่จ้า <coughs> จะ 2 ทุ่มแล้วทางนี้ อีก 10 นาที 2 ทุ่ม ใส่น่องไก่จ้ะ เดี๋ยวพี่น้อง จ่ายน้ำก่อน แซ่บอยู่ค่ะคุณพี่ คุณแม่น้ำใส คุณแม่น้ำใสมาก หน้าใสมาก อ๋อ มันใส ใสฟ้าไฟลูก รอบแรกจ้ะ กินข้าวรอบแรก แต่อันที่เห็นลงไปนะเป็นคลิปนะคะ คลิปนั้นอัดไว้ตั้งนานแล้ว <coughs> โอ้ย <coughs> นี่แหละ ไลฟ์สดกินมันเห็นหมด <coughs> ขอโทษนะพี่น้อง ถึงบ่อยากไลฟ์สดกิน <coughs> เศร้าบอกก่อน ทั้งอ่านเม้นทั้งอันนี้มันก็เลยสำลักพี่น้อง มื้อนี้อยากนั่งในครัวจ้ะ พริกน้อยนี่เผ็ดแท้เด้นี่ ฮู้ว่าเผ็ดแต่ว่ากินพี่น้อง เพราะว่ามัก ถ้าได้กินเผ็ดๆ แล้วมันซู่ซ่า ขอบคุณน้องพัดจ้า สวัสดี ขออนุญาตกินก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยคุยกัน คุยตะมุตะมิกันก่อนนอน ลูก yummy very yummy บัดดีลูกสาว สีเลิฟ มาซดแกงกินนำอีแม่เร็วๆ เคยกินบ่นี่ เคยกินบ่เจ้าเคยกินบ่แกงเส้นอุดรหนองคาย โอ้ยเสียโอ้ย ขอโทษค่ะคุณพระ มันไม่เหมือนแกงจืดนะคะ มันคนละอย่างกันปรุงคนละอย่างกัน เดี๋ยวบางคนเพิ่นจะว่ามันเหมือนแกงจืดวุ้นเส้นหรือเปล่าไม่เหมือนเด้อจ้ะเด้อ หวัดดีจันฉายคนสวย คนภาคกลางน่าจะไม่มีขายเนาะจ้ะเนาะภาคกลางมันน่าจะไม่มีนาภาคอีสานอาจจะมีเป็นบางภาคนะคะอุดรหนองคายมีแน่นอนจ้ะต้มเส้น แซ่บลูกสาวแซ่บ นัวกำลังได้ดีเผ็ดกำลังได้ที่ แม่เพิ่งไลฟ์แม่เพิ่งไลฟ์ แม่เพิ่งไลฟ์สดเหมือนกัน คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง พี่น้องจะได้ว่าเก่งๆ ปะอีกระเทยคนนี้มันก็กินเก่งแท้คำใหญ่ๆนะ ข่อยกับบ้านย่องอยู่เนี่ย น่องไก่เปื่อยมาก สวัสดีพี่สุกิตา มาเร็วพี่สาว บ้านพี่สุกิตาน่าจะไม่มีเนาะ แกงเส้นแบบเนี้ย บางจังหวัดเขาก็เรียกต้มเส้น บางจังหวัดเขาก็เรียกแกงเส้น แต่อันเดียวกันนั่นแหละค่ะ ต้องไปกินตลาดเช้า อุดรหนองคาย เขาจะขายคู่กันกับข้าวเปียก ไอ้ข้าวเปียกญวนนะ ข้าวเปียก เรื่องข้าวเปียกนะ ที่เป็นเส้นต้มใส่กระดูกหมู สวัสดีน้องพีน พริกเผ็ดไหมคะ เผ็ดจ้า เผ็ด <laughs> แต่เป็นคนชอบกินเผ็ด สวัสดีแนทด้วยนะจ๊ะ ฮ้อนหลายแม่นบ่ โอ้ ฮ้อนๆ นะสิต้องไปเที่ยวหาดจอมมณีเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดอยู่หนองคาย ไปหาดจอมมณี ไปน้ำตกสีส้มซื่น อ๋อ โคราชเรียกก๋วยจั๊บญวนใช่ไหมจ๊ะ ที่เป็นเส้นนะ ก๋วยจั๊บญวนนั่นจ้ะ แต่แถวอันอุดรหนองคายน่าจะเอิ้นข้าวเปียกจ้ะ ที่เป็นเส้นนะ เพิ่นบ่ได้เอิ้นข้าวก๋วยจั๊บนะ เขาเรียกข้าวต้มข้าวเปียก อันเดียวกันหรือเปล่ากับก๋วยเตี๋ยวยวน น่าจะอันเดียวกันแหละ กินบักพริกหมดกระสอบหนึ่งแล้วพี่น้อง จ้า ใช่ไหมพี่แดงวัน แซ่บจ้ะ แซ่บ พี่สุตา พี่สุกิตากินข้าวเย็นหรือยังจ๊ะ ได้อะไรทานวันนี้ ได้อะไรให้สามีทานจ๊ะวันนี้ ผู้ใดหิวกินเผื่อเด้อจ้ะเด้อ อันเดียวกันจ้า แม่นบ่ เออจ้ะ โอเค <coughs> ก๋วยจั๊บกับข้าวเปียกอันเดียวกันเนาะ แต่สมัยก่อนเขาจะทำเป็นแบบหม้อใหญ่ๆ เลยนะ บ่ต้มทีละหม้อเด้ ข้าวเปียกอะ ต้มหม้อใหญ่ๆ เลย แล้วมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆ ส่ำนิ้วก้อยนี่แหละ แล้วมันก็จะตักใส่ถ้วย ผู้ใดใส่ถุงก็ใส่ถุง ปรุงใส่น้ำส้ม บางหม่องก็ใส่หมูยอนำจ้ะ ใส่กระดูกหมู ขาดบ่ได้คือกระดูกหมูจ้ะ แต่ก๋วยจั๊บสมัยนี้เป็นก๋วยจั๊บเส้นแห้ง มันต้มทีละหม้อ ผู้ใดจะกินข้าวต้มน้ำซุป เอาคนลงน้ำซุปสินะ อันนั้นสมัยแต่ก่อนเขาต้มหม้อใหญ่ๆ เลย ต้มไว้จั่งซั้นล่ะจ้ะ กินกับปาท่องโก๋ <laughs> กินกับปาท่องโก๋ตอนเช้า แล้วฮู้บ่ว่าปาท่องโก๋กินกับหยังแซ่บ อยู่หนองคายเขาเจ้ากินกับเต้าส่วนจ้ะ ปาท่องโก๋กินกับขนมหวานนะคะ ที่หนองคายอ่ะ กินกับเต้าส่วน ฮู้จักขนมเต้าส่วนบ่ คือขี้มูกเก๊กเห็นไหม เป็นเหนียวๆ เค็มๆ หวานๆ มันๆ กินกับปาท่องโก๋แซ่บๆ ตลาดชัยพร หนองคาย เขาขายกันขายดี สมัยเจนนี่ยังเด็กน้อยเด้อ ขออนุญาตดำจ้ะ อยู่ตลาดชัยพรข้อยมากินหยังเตี้ย มีอยู่สามอย่างที่ข้อยมากิน นี่แหละ เต้าหู้ <laughs> เต้าส่วน เรียกอันขนมอะไรนะที่ข้อยเว้าเมื่อกี้เนี่ย ขนมเต้าส่วน แล้วก็ไส้กรอกวุ้นเส้น แล้วก็ข้าวเปียก แล้วมีอีกอย่าง ต้มเลือด เลือดที่ยัดใส่ไหมพี่น้อง เลือดเพิ่นน่ะเอาใส่เครื่องใส่หยังเพิ่นยัดเป็นไส้ น่าจะมาจากทางเวียดนามหรือทางลาวนั่นแหละจ้ะ เป็นคล้ายๆไส้อั่วน่ะ เพิ่นเอามานึ่งแล้วเพิ่นมาหั่น แล้วก็จะมีแจ่วให้ กินกับแจ่วส้มแซ่บๆ เดี๋ยวขอลาพี่น้องยูทูบก่อนเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องยูทูบจ้า ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ ซับสไครบ์เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้อาจจะบ่สะดวกเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่านั่งอยู่ตรงนี้ เพราะว่ายับกล้องไปบ่ได้ เพราะว่ามันตันแล้ว มันชนกำแพงแล้วจ้ะ มันก็เลยเห็นหน้าเจนนี่หลายกว่า บ๊ายบาย